แม่นี่ให้ล่ะ
อิหยังน่ะ ครกพลาสติกบ่
คนละอย่าง
สอง สี่ แปด สีเขียว
มันตำดีบ่ล่ะครกนี่
ดีค่ะ บ่หายผู้ใดเลย
พลาสติก
บ่หายไผเลยเด้
โอ้ย ครกพลาสติก
มันเอาแต่สีชมพูมา แม่บอกว่าเอาคละสี
แม่
อิหยังน่ะ
กัน
ร้านนึกว่าจะแก้วน้ำ
เขาเฮ็ดหยัง ใส่หยัง
ก็สีถามว่าแก้วน้ำ
แจกันบ่แม่นบ่ แจกันตัวนั้น แจกันเซรามิก
ไปไหน ข้างบนไหม ฮะ
อันนั้นอิหยังดำขาวๆ นะ
045 ค่ะ ล็อกเกอร์ 045
กลิ้งแป้ง
กลิ้งอะไร
ฉันหิว
ให้มันเป็นแผ่นบาง
อ๋อ โอ้ย เกี่ยวเอาหยังไปหลายเลย
ไปส่งในห้องเด้อ แก้วหลายแฮง
แม่เยียงอ่ะบ่บ่
บ่
เอาบ่เยียง 58 นี่ไปจ้าแค่นี่หัวลายนี่นะ ตัวเองขึ้นหนักแล้ว
มัน เฮือนมันสิบ่มีหม่องไว้แล้ว มันหก
เฮือนสิหกกันตอนนี้ ไปเบิ่งห้องเก็บของอันใหม่ เอาเข้าไปเดี๋ยวจะ
อันนี้เขาเอายัง
ไหน บาลันดีเหรอ
พอแล้วแม่ พอแล้ว
พอแล้วแก้ว
โอ้ย บาลันดีบ่ต้อง มันติดลมแตก
เอาอันนั้น
มันสิแตก
แตกจังใดก็เฮ็ด
อย่าขี่รถแฮงติ ค่อยไปเอา
เพราะเราก็เอาสองอันก็ได้
สองอันก็พอ
อย่างละสองอัน โอ้ โอ้ โอ้
เอาไปใส่หยังอันนี้ ใส่น้ำบ่
ลงถูกเลย เจียวแขว
ครกพลาสติก
ตำ
แก้วไวน์น่ะบ่เอาบ่ แก้วน่ะบ่เอา
มันมีแล้วแม่นบ่
บ่ แก้วไวน์มัน
เอามาติล่ะ จักสองสามอันก็ได้ สี่อัน
ว้าย มีที่จกด้วย
บ่แม่นตัวนั้น พี่ ตัวพี่ ตัวกล้วยน้อยน่ะอยู่ไส
อิงเอาน่ะมาสองอัน
ตัวก้นน้อยๆ นะ นี่ๆๆ แม่นบ่ เออ นี่ๆ
ว่ามันมีกล่องอยู่ค่ะ เดี๋ยวเอาแบบกล่องให้
เออคือบ่เอาทั้งกล่องมาเลยเนาะเดี๋ยวนี้มันก็แตกแล้วเนาะ
กล่องมันจะ
ถ้าเป็นคุณมา
โอ้
ต้องยิ่งกันเดี๋ยว
แก้วเต็มรถเลยบัด
แม่
กระดาษอยู่กับเจนเชียนนี่กระดาษห่อมี เอานั่งก่อนบ่ครับผมนั่งก่อน
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนก็ได้
นั่งก่อนครับผม
จะมันได้เชิญนั่งมาอย่างนี้
ซื้อยังซื้อหลายแต่แก้วนะ
เดี๋ยวคุณเป็นยาง
ไม่มีแบบกล่องไหม
หก
มันมีกล่องมันอยู่นี่เอากล่องมันมาเลย
หกพลาสติก
อยากไปขนของอีก แต่บนนั่งเนื้อถึงงานสี่ของอีกเชิญนั่งตามนี้
เมื่อยแล้ว
โอ้ยแม่หน่อยนั่งแล้ว
เมื่อยว่านั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อน
กินมาแต่เช้า
คิดว่าทำไมถามก่อนเอาเอ้ยเครื่องอบผ้าเนาะติดตั้งบ่
อันไฟยังพันได้เอาไปไว้ก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยติดตั้งทีหลัง
แม่บอกติดตั้งเดี๋ยวจะมีโทรมาเบอร์ผมเนาะว่าจำได้ใจติดตั้งช่างไปติดตั้ง โอเคไปบ่ทันได้
ครับ เอาว่างมาให้ครับ ขอบคุณครับ
พูดอะไรล่ะเกิน
อุตส่าห์บ่มาบ่มา
พ่อเอก
อืม ของวิศวกร
บ่หมวงเข้าไปถึงเรือ
อันนี้คือเสียเอาขึ้นรถตู้บ่ได้
เอารถถูมา
เอาได้อยู่ขึ้นได้อยู่
อันใด
แม่นแม่น แม่นแม่นซ้ำนี่ขึ้นได้ เออ
เอาไปข้างหลัง
ได้ได้ได้
เอาขึ้นได้บ่
ได้ได้ครับ
เนี่ยตัวเนี่ยนะ
ได้ได้
ได้บ่คะ
ได้อยู่ เอาใส่ทั้งหลังได้อยู่
มันหลายอยู่บ่ของ
อุ้ยมันก็หลายแล้วเนาะ
3 โล 4 โลถูก
หลายแล้วเนาะ
อย่าไปส่งเที่ยว
เดี๋ยวให้เพิ่นไปส่งมือใหม่ มื้อนี้มันค่ำแล้วเด้เพิ่นสิปิด
รอจนเราเพื่อสิปิด
เมื่อย
ไปเฮ็ดหยังขึ้นแน่จ้ะ
ยังจะบ่ เพราะมันสัญญางเมื่อบานเนาะมื้อนี้
โอ้ย ย่างบักหลายกิโลนี่
ซื้อของใช้ในครัวเรือนครับ อันนี้ หลายอย่าง อุปกรณ์เฮ็ดมาลัยก็มีครับ อันนี้ก็แม่น
น้ำที่ไหล
อันนี้ก็แม่น แก้ว อันนี้รถแก้ว
ห่อ อยู่ไหนล่ะ ไม่รู้
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ วันนี้ มาซื้อของที่ไทวัสดุ
จังหวัดศรีเกษ
อยู่ใกล้ๆกับบ้านครับ ห่างกันบ่พอ 10 กิโลหรอกครับ ใกล้ๆ ใกล้ๆบ้าน เนี่ยเพิ่นเอาลังมาใส่ให้แล้ว
ป้าแสนหนึ่ง
แสนกว่าอยู่แล้ว แต่เฉพาะไอ้เครื่องปั่นกับตู้นี่ก็ 30,000 กว่า
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามแหน่เด้อครับ
บอกว่าจะนอนหา
ผู้ติดตามยังบ่ทันหลายครับ
ง่วงนอนเลย
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากติดตามทางเพจนำครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ